วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด Benchmade Warn Barrage มาลับคมกับเรานะครับผมเนี่ยฮะก็เป็นมีดที่ใช้งานมาหนักมากนะ หนักแบบ Triple A เลยครับผมเนี่ยฮะก็ใบมีดเหล็ก D2 นะรุ่นนี้แข็งแกร่งครับผมแล้วก็ใบมีดมีคราบสนิมลึกนะครับผมเป็นตามดสเปรย์ทั่วใบมีดนะครับผมแล้วก็ระบบตัวนี้เป็นระบบแบบกึ่ง auto นะเปิดนานๆเข้าตัวความแน่นของ fitting เริ่มหลวมแล้วนะเดี๋ยวเช็คให้ครับผมความคมนะไม่มีอะไรเหลือแล้วครับผมเนี่ยฮะขูดๆลากๆเขี่ยๆเท่าที่จะทำได้นะก็กินผิวไม่ได้ครับต้องกดแล้วก็กระชากเลยนะครับผมเนี่ยถึงจะได้แผลนะเนี่ยฮะโอ้โหก็ถือว่า หนักครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดการลับคมเพิ่มให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะครับผมเนี่ยอะไรที่เอาออกได้ก็เอาออกให้นะแต่อย่างที่บอกครับเล่มนี้นะตามดกินเพียบครับผมเหล็ก D2 ด้วยนะใบมีดก็กลับมาขาวใสนะครับผมเนี่ยฮะแล้วก็รับหักมุมแบบทรงทันโตะนะฮะใบมีดสวยงามเลยความคมนี่หามุมได้กดลากชึบเนี่ยความคมเทพจุติกลับมาแล้วนะครับผมทากระดาษชวาบเนี่ยกระดาษยังไม่ล้ม สุดยอด แผลเป็นไม่ใช่ตำหนิแต่มันคือหลักฐานว่าฉันรอดกลับมาแล้ว